สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนะวันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันที่ Yamaha Rider Club สาขาเกษตรนวมินทร์เช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมขับเจ้าน้องง่วงมาฮะลูมินครับ เพราะว่า T-Max จอดทำปั๊มอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับเรามีอะไร มาบอกทุกๆคนอัปเดตนะครับ เพราะว่าน้องชายของเรานะครับ ซื้อรถคันใหม่ฮะทุกคนและแน่นอนตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ Yamaha จะเป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้นะครับ นอกจากของ Yamaha นะครับ เดี๋ยวเรา พาไปดูข้างในกันนะครับว่า จะเป็นใครนะครับ ซื้อรถรุ่นอะไรนะฮะไป พาไปข้างในกันนะครับทุกคน นี่โห T-Max ตัวใหม่แม่งสวยวะ แต่คิวยาวมากแล้วตอนนี้คิวยาวมากๆแล้ว ใครอยากได้ตอนนี้คือรอยาวครับ เพราะว่าสีเทาคิวยาวมาก ตอนนี้ก็จะมีสองสีนี้ฮะที่สามารถรับรถได้เลยนะครับ ก็คือ สี camo Tech camo ฮะออกเหลื่อมๆเขียวๆนะครับ สีทหาร แต่ว่าไม่ได้เขียวจ๋านะ ก็ยังดูเป็นสีแบบเทาๆเขียวๆอะไม่ได้ดูเขียวแป๊ดมากสำหรับใครที่กลัวว่าสีมันจะเขียวเกินไปแป๊ดเกินไป อันนี้ไม่แป๊ดเลยนะครับ บอกเลยตัวจริงสวยครับ แล้วก็ Dark Magma ครับ สีเดียวกับผมเลยอันนี้ คิวยังว่างอยู่นะทั้งสองคันเลยใครสนใจก็รีบมาจับจองกันได้นะฮะ ส่วนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไป ดูกันว่า น้องชายของเราจะซื้อรถอะไรนะฮะไป อ้าวไอ้เจ้าของรถไปไหนละ ไอ้เจ้าของรถไปไหนละ
เจ้าของรถไปไหนแล้วไม่รู้พี่
ไอ้เวรกูบอกกูจะสัมภาษณ์มันเดินไปไหนแล้ว เออ เมื่อกี้มันยืนอยู่ข้างหน้าอยู่เลย มานี่ โอ้โห เจ้าของรถ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่อยู่กับน้องอัพนะ Street Uppercut ครับ จากวันนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนฉายาใหม่แล้วฮะ
ครับ
ซื้อรุ่นอะไรวันนี้
T-Max ห้าสี่ห้า
ห้าขวยแซ่บห้าห้ายี่ห้า วันนี้เราอยู่กับอัพ T-Max ครับผม โอ้โห แอคเลยสัตว์แอคเลย แอคเลยอัพ T-Max แอคเลย
มีบุญได้สอยต่อพี่แดง
เฮ้ย พูดงั้น โอ้โห เนี่ยเราทำอะไรเนี่ย มาถึงซื้อรถแล้วลื้อเลยเหรอ
กำลังแปลงเนี่ย
แปลงทำอะไร
แปลงท้ายเป็นห้าหกศูนย์
จริงเหรอ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย มึงเพิ่งซื้อมึงเอาเลยเหรอเนี่ย
ใช่เราต้องทำให้มัน
แล้วแปลงท้ายห้าหกศูนย์คืออะไรอธิบายได้
ตอนแรกมันเป็นห้าสามศูนย์มาก่อน
คืออันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น Yamaha T-Max ห้าสามศูนย์ รหัส เอส เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นรถคันเก่าของผมนั่นแหละที่ผมไม่ค่อยได้ขี่ แล้วก็ไอ้เจ้าอัพมาซื้อต่อไป
สอยต่อราคาราคาดีราคาดี
นะครับเสี่ยอัพ วันนี้เป็นเสี่ยอัพครับ เสี่ยอัพซื้อต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ห้าสามศูนย์ ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าอัพบอกว่าเปลี่ยนแปลง ชุดท้ายเหรอ หรือหมดเลย
ท้ายทั้งหมดเลยพี่
ท้ายทั้งหมดเลยนะไปไปดูดิ ไปดูดิ นะครับ
ช่างบิ๊กจัดการให้ทุกอย่าง
ช่างบิ๊กคนดีคนเดิมเฮ้ยรอบที่แล้วมี เอฟ ซี ช่างบิ๊กมาคอมเมนต์ด้วยนะเห็นยังคุณเข้าไปกราบขอบคุณเขายังเขามี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ด้วยนะ
มีแล้วมีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์เลย
เออ
สวัสดีครับ
นะครับตอนนี้กำลังทำอะไรบิ๊กรื้อเหรอ
อ่าประกอบแล้วพี่ตอนแรกหรือ
อันนี้ประกอบแล้ว
restore ใหม่ครับคันนี้
เออ
ก็เนี่ยสังเกตพวกสายไฟข้างใน
คือเอาง่ายๆว่าจากการรื้อทั้งคันออกมาทำความสะอาดหมดสายฟงสายไฟรื้อใหม่ทำหมด
ล้าง นี่ present present ดีขึ้นได้ โอ้โหไงใหม่กันใต้โช้ค
คืออะไร เออจริงว่ะเนี่ยมันแกะมันน็อตทุกตัวมาขัดเลยพวกเนี้ย ดูดินี่คือสภาพสภาพรถปีสองพันสิบเจ็ดจริงเหรอวะเนี่ย
โคตรใหม่ โคตรใหม่
ดูสายฟงสายไฟทุกคนดูไม่มีฝุ่นเลยอะ ยังกับรถใหม่มือหนึ่งเลยนี่คือฝีมือช่างบิ๊กนะใครสนใจเอารถมาให้ช่างบิ๊ก restore ก็บอกได้นะครับ
เอา
แกะล้างยันน็อตทุกตัวนะครับ ค่าใช้จ่ายคุณเองนะครับถ้าไม่มากพอมันก็ไม่ทำไปนี่นะครับ แกะล้างประกอบมือทุกชิ้นทุกอันนะครับอ่ะกลับมาครับ อันนี้คือรื้อเฉพาะชุดท้ายไหมบิ๊กคือตัดท้ายนะตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนชิ้นไหนบ้างกี่ชิ้น
ที่เปลี่ยนก็จะมีอยู่ประมาณ ประมาณสี่ห้าชิ้นครับ
อ่ามีชิ้นไหนบ้าง
อ่าก็จะมีชิ้น Undertail ตัวนี้
อ่าชิ้นข้างล่าง
ใช่
undertail ก็คือชิ้นข้างล่างนี้
ตัวนี้ใช่ครับ
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยอ่ะอ๋อเพราะมันไฟท้ายมันเป็นแบบใหม่
ใช่
อ่าหนึ่งและอันไหนต่อ
แล้วก็มีชุดไฟท้าย
ชุดไฟท้ายนี้แน่นอนเป็นห้าหกศูนย์ตัวใหม่โอ้สวยว่ะ
แล้วก็ตัวนี้
อ๋อแล้วตัวครอบด้านบนครอบไฟท้ายด้านบนด้วยสาม
โชว์ไฟโชว์ไฟก่อน
เฮ้ยสวยว่ะพอเป็นท้ายหกศูนย์แล้วหล่อเลยอ่ะ
รอรอ รอ
เอ
ไม่
อเฟี้ยวว่ะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ก็เซลล์เขาจัดการใส่เป็น ไฟเลี้ยว แอลอี
เฮ้ยเอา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 ของแปลงก่อนเอาของแปลงก่อน
ดี ตัวใหม่ อ๋อของแป้งก่อน
เอาของแปลงก่อนเอาสามชิ้นละ
อ่ะแล้วก็
จะได้เป็นความรู้ข้อมูลให้กับท่านผู้ดู
จะมีทางนี้เลยพี่
อ่ามาดูกันทุกคน
ที่ต้องเบิกเพิ่มก็จะเป็นชิ้น
มี
ข้าง
ฝาข้าง
ตัวนี้ซ้ายขวา
ฝาข้างซ้ายขวา
แล้วก็จะเป็นชิ้นนี้กับชิ้นนี้
อันนี้คืออะไร
อ่ารวมร่างกันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ก็คือฝั่งละสองชิ้นถูกไหม
ใช่แล้ว
คือสองชิ้นรวมร่างกันมันก็เป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
มันเรียกว่าชุดชุดด้านข้าง
ชุดครอบท้าย
ครอบท้ายห้าหกศูนย์นั่นเองนะฮะ
นี่
นั่น
เอาประกอบเลยประกอบเลยก็ได้
หล่อเลย
นี่คือชิ้นข้างนะครับชิ้นท้ายห้าหกศูนย์ฝั่งละสองชิ้นนะครับรวมสี่ชิ้น แล้วก็ชุดฝาข้างนะครับ ฝาข้างตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะฮะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้อีกสองข้างก็เป็นกี่ชิ้นละสี่ห้าหกเจ็ดชิ้นครับทั้งหมดนะฮะสำหรับการแปลงนะครับจากท้ายห้าสามศูนย์เป็นห้าหกศูนย์นี่ยังไม่หมดนะนี่ยังมีในส่วนที่แตกต่างกันก็คือไฟหน้าอีกนะครับเดี๋ยวรออนาคตเดี๋ยวเผื่อเสี่ยอัพเขาเปลี่ยนชุดชุดหน้าให้เป็นห้าหกศูนย์ตามไป นะครับแล้วก็อาจจะอัพเครื่องยนต์นะอัพเครื่องยนต์ชุดคงชุดข้างอะไรให้วิ่งสู้ห้าหกศูนย์ได้หน่อยนะเต็มตัว
ได้ก็สู้กับพี่แดงพิธีเนี่ยแหละ
ลงทุนน้อยแต่ว่าวิ่งสู้ได้นะครับ
ต้อง
เน้นงบประหยัด
เน้นเน้นข้างแบบไหนดีพี่
ฮะ
มีแนะนำไหม
มาลอซี่ไปเลยยกชุดสามหมื่น
เอาเราซื้อ
<laughs> ไอสัตว์ขูดเอาก็ได้วะ
บิ๊ก
นะครับอ่ะ เจ็ดชิ้นนี้ ประมาณเท่าไหร่บิ๊กรู้ราคาไหมรวมหมดเลยเจ็ดชิ้นแค่แบบถ้าอยากได้ชุดท้ายแบบนี้เลยห้าหกศูนย์แบบนี้เลย
ถ้าติดต่อผ่านพี่แดงมาผมเอาไม่ข้ามสองหมื่น
ไม่ข้ามสองหมื่นรวมค่าแรงยัง
ยังไม่รวมครับ
ยังไม่รวมนะ
ใช่
งั้นก็ประมาณสองหมื่นนิดๆอ่ะสองหมื่นนิดๆรวมค่าแรงแล้วแล้วแต่คุยถูกคอไม่ถูกคอนะครับมาคุยกับช่างบิ๊กเอานะเรื่องค่าแรงแต่ค่าอะไรเนี่ยไม่ข้ามสองหมื่นแน่นอนนะครับทั้งหมดเจ็ดชิ้นตามนี้นะฮะชุด Undertail ชุดล่างนะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าชุดล่างไฟท้ายนะไฟท้ายก็โคตรแพงนะเป็น แอล อี ดี นะ
ไฟท้ายตัวนี้ถูกนะ
แล้วก็ฝาครอบตัวบนเท่าไหร่
เล่นไป ไฟท้ายเนี่ยประมาณหกเจ็ดพันเอง
โอ้โหเหี้ยแหมมึงอย่าใช้คำว่าเอง ห้าหกพันหกเจ็ดพันนะครับช่วงท้ายสามชิ้นนะครับแล้วก็ช่วงซ้ายขวานะครับฝั่งละสามชิ้น ก็เป็นทั้งหมดไอ้เก้าชิ้นนี่หว่า
ใช่ใช่
กูนับงงหมดแล้วเนี่ย ฝั่งข้างฝั่งละสามชิ้นนะครับ หนึ่งสอง ชิ้นเล็กสามนะครับ สามกับสามเป็นหกแล้วก็ชิ้นหลังอีกสามชิ้นอ่ะเก้าเก้าชิ้นนะครับทั้งหมด เก้าชิ้น ราคาอะไรทั้งหมดไม่ข้ามสองหมื่นนะครับค่าแรงมาคุยเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบแล้วใส่แล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะฮะส่วนอะไรที่เพิ่มเติมมานะตอนแรกเนี่ยมันเป็นรถเดิมๆหมดเลยนะรุ่นเนี้ยไหนอัพเพิ่มอะไรมาบ้าง เล่าให้ฟังดิ
อันนี้ก็
ไล่แต่หน้าไปเลย มีอะไรเพิ่มมาบ้างของแต่ง
ของแต่งยังไม่ได้ติดรถมามีคิ้วหน้าพี่อันนี้ของที่พี่ใส่มาให้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าใช่เป็นชิวศูนย์แท้นะ
อ่า ใช่
นี่คือชิวแท้นะแท้ศูนย์เลย
อันนี้เป็นของคมนาคมของพี่แดงที่ติดมาให้
เบิก เบิกใหม่ก็ประมาณสี่พันห้า
ครับแล้วก็มี
แล้วก็อุดกระจกอ่า
เท้ามะพร้าว
อุดกระจกฮะ
มีต้องถามพี่ว่าพี่เป็นคนทำมาไง
แล้วก็มีอะไรอีก
อันนี้มีในเครื่องด้วยนะ
พักเท้าครับ ในเครื่องด้วย
ในเครื่องมีมีหมกตุกติกนิดหน่อยด้วย
โมโม
มีทำอะไรไปบ้าง
ติก
อ่ามีลิ้น
มีลิ้นด้วย
แล้วก็มีคอซิ่งคอซิ่ง
เฮ้ยมีลิ้นแล้วว่ะ ไม่รถมีลิ้นแล้ววะโอ้โหซุ่มว่ะ นี่ลิ้นแดงนี่แดงๆเนี่ยอัพนี่ ลิ้นแดงแล้วก็คอซิ่งเหรอ คอกองเหรอ
คอกองซิ่ง
ลิ้นคืออะไรลิ้นล้วงเหรอ
เอ้ย
ลิ้นล้วงมา
ลิ้นล้วงมา
งานไทยล้วงมานะครับ แล้วมีอะไรอีก โหนี่มันได้ทั้งความสวยความแรงเลยนี่หว่าวันเดียวเนี่ยวันแรกเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วก็มีท้ายใช่ไหม โอ้โหท้ายลอกลอกกูเลยนี่หว่าเนี่ย สเต็ปนี้ลอกกูเลยเนี่ยท้ายเนี่ย
มันบอกบอกผมว่าบอกเอา
สั้นๆเนี่ย
ทรงแดงมิสทีน
โอ้แล้วแล้วไฟเลี้ยวอ่ะไฟเลี้ยวมาอย่างงี้ป่ะ
ไฟเลี้ยวอันนี้เป็นของใหม่ครับ
ของเดิม ซื้อบอกเบิกใหม่ด้วยเหรอ
เบิกใหม่เป็นเป็นพวกของศูนย์เจ็ด อาร์ เซเว่น เอ้ยศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าตัวใหม่จะเป็นแบบนี้
อ๋อเออเจ๋งว่ะ เพราะว่าเพราะว่า
เพราะตัวเก่ามันชอบหัก
ตัวเก่ามันชอบหักใช่ตัวเก่ามันชอบหักเออนี้สวยพอนี้ทรงนี้สวยไฟท้ายประมาณเท่าไหร่ไฟเลี้ยวประมาณเท่าไหร่
ไฟเลี้ยวข้างเราไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันเนาะก็ราคาก็พอได้อยู่
ใช่ ชุดท้ายอยู่ประมาณสี่พัน
อ๋อเหรอท้ายมันมันใส่คนละตัวของพี่อะ
คนละตัวครับ อันนี้เป็นตัวเก่า
อ๋อ แต่สามารถทำสั้นได้เหมือนกัน อ่า
ใช่ เป็นตัวเก่าสั่งนอกมาให้อัพโดยเฉพาะ
ก็ถูกกว่านี่หว่าสี่พันของพี่โดนไปตั้งหกพันห้าพันห้า แล้วก็มีท่อฮะทุกคนโอ้โหท่อยอดนิยม Akrapovic Carbon Full System ครับ โอ้โหไหนเสียงเป็นไงเสียงเป็นไงไหนขอฟังเสียงหน่อยดิ
เริ่มเริ่ม
เสียงดีป่ะลองฟังดิ
เริ่มเริ่ม
ไอ้สัส
สตาร์ทยังไงสตาร์ทไม่เป็นเลย
อ่ะ ทีแม็กมันสตาร์ทไงอ่ะ
เจ้าของรถแม่งตามไม่เป็นเลย
เป็นเซลล์จริงปะเนี่ย
ตัวนี้ไม่เคยขาย
เอาไป ออฟรันปิดไว้อยู่นะ เออ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เสียงทุ้มเสียงทุ้มกว่ารถพี่อีกนะรถพี่มันเสียงแหลมกว่านะ
นี่ผมว่าน่าจะย้ายแก้วหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อะไรครับเนี่ยไอ้เหี้ยเจ้าของรถตกใจเลยสัตว์
ตามมือเลย
เจ้าของ เจ้าของรถตกใจเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะนะ
ไปบอกเขาว่าไปบอกเขาว่าห้าสามศูนย์ไม่ได้นะไปยิงอย่างนี้
ไม่เกิดแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้นะ
ลูก
ทำมาแล้ว
รถเดิมเนี่ยตรงเนี้ย
ลูกแตกคามือแล้วรับรถวันแรก
มาแล้ว
นะครับ
ตกใจเลย
อ่ะประมาณนี้เอ้ยยางนี่ก็ยางใหม่อ่ะเนี่ย เอส ซี ทู นะเนี่ย
เนาะ
เพราะว่ายางติดรถมันเป็น เอส ซี เอส ซีเฉยๆอันนี้เป็นยาง
โอ้ คนนี้ชำนาญจริงนะ
เอส ซี ทู นะครับยางเดิมติดรถ T-Max Gen ใหม่นะ Gen แปด Gen เก้า จะใช้ เอส ซี ทู แล้วนะครับแสดงว่าได้ยางใหม่ไปด้วยเนี่ย ไหนดูปียางสิ เฮ้ยได้ยางใหม่ไปด้วยเนี่ยโอ้โห กูต้องเพิ่มตังค์แล้วเนี่ยต้องเพิ่มตังค์แล้วคิดตังค์เพิ่มดีกว่า คิดตังค์เพิ่มดีกว่า
ใจเย็นดิ
แน่น
ยางปีใหม่เพิ่มเนี่ย
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
นะครับหาไม่เจอว่ะช่างมัน เอ้ยพักเท้าด้วยโอ้โหมีพักเท้าแต่งด้วย สล็อตพักเท้าสล็อตเฮ้ยนี่ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วย นี่ของมีแบรนด์นะเนี่ยของยินเลตนะเนี่ย
ไม่ธรรมดา
นี่ของแบรนด์นะเนี่ย
ต้องครับพี่
เออของยินเลตนะเนี่ย ไม่ธรรมดาโอ้โหน็อตไทเทด้วยเป็นไง ชอบอ่ะชอบเสียงมันอะ
อ่าถูกใจอยู่นะ
เออเหมือนรถแต่งเมื่อก่อนอะมาพักเท้าเก็บแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก อ่ะประมาณนี้ได้ขี่ยังยังไม่ได้ขี่ไหม
ยังครับพี่เดี๋ยวทีเดียวเลย
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวรับรถเสร็จไปขี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมา
รีวิวให้
เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้างเทียบเทียบกับ
ได้
X-Max ที่ใช้อยู่ตอนแรกใช้อะไรอยู่
X-Max เอส พี
สามร้อย เอส พี
ครับพี่
ก่อนเปลี่ยนโฉมใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้แล้วเดี๋ยวหลังจากรับรถแล้วลองขับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ได้ครับ
โอเคประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวรอช่างบิ๊กประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมถ่ายเต็มๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการประกอบแล้วเดี๋ยวเสร็จละ ไหนมึงแบกลังอะไรมาเนี่ยลีโออ่ะ
อ้าว เป็นลังสมสมน้ำหน้าคุณจากเสแดง
ลังเบียร์ <laughs> ลังเบียร์
ลังเบียร์ลังเบียร์
แดกเบียร์เวลางานของฟ้องเจ้านายนะ
เบียร์ถึงอ้าว
มาไปดูกันทุกคน อันนี้ก็จะมี ในส่วนของ ของเดิมรถผมนะครับ ที่ถอดออกนั่นเองมาไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับเทน
มาเข้าให้
มีอะไรบ้างดูดิ มีแบมโบ้ด้วยเหรอ
มันโบ้เหรอ
เฟี้ยวว่ะ
โอ้
นี่แถมแบมโบ้ให้เลยเหรอซื้อรถเนี่ย เอาแกดิเหี้ยเผื่อเขาใส่อะไรไว้ข้างในแกดูก่อนสวัสดีครับบิ๊ก
อ่าเหรอมีมีได้เหรอ
อ่ะ เอฟ ซี ช่างบิ๊ก
ไม่น่ามีนะเบาบิว
จัดไป ไม่มีอ่ะไปบิ๊กแกะนี่เลย มีอะไรบ้าง
นี่อะไรเนี่ยสายเหรอ
อันนี้เบรกหลังอ่ะแกะดูดิแกะดูดิ
เบรกหลัง งดงามจริง
เมื่อกี้อะไรนะ เบรกมือ เบรกมือหลัง
เบรกมือ
อันนี้จานใหม่
อ่านใหม่
ศูนย์โล
ศูนย์โล
ไป อันนี้ก็จานใหม่ใบหนึ่งคู่หน้าศูนย์โล
จานอีก คู่หน้าศูนย์โล
อันนี้จานหลัง จานหลังศูนย์โล จานหมดเลยสามใบ
นี่อย่างครับเนี่ย
อันนี้ของกูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ่าทับทิมไม่เกี่ยว
อันนี้
มานี่ จะได้ไปใส่น้ำกะทิกิน
ครับผมฮะ
อันนี้เอาผ้าเบรกเอาไป
พระเบรกโอ้ขอบคุณครับพี่
ผ้าเบรกใหม่ๆศูนย์โล
ปาด
เบิกใหม่นี่เป็นหมื่นเนี่ย หมดเนี้ย
ขอบคุณครับพี่
ไป เอาไว้ต่ออย่าเพิ่งรีบขอบคุณให้จบก่อนเดี๋ยวคลิปยาว
อ๋อ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ปั๊มคู่หน้า ปั๊มตัวท็อปนี่สีทอง คู่หน้า พร้อมสาย
ถามถามว่าซื้อ T-Max คุ้มยังไงนะครับผมไม่ต้องเหมือนได้รถใหม่จริงๆ
อืมไอสัตว์ เฉพาะของแถมนี่ก็หลายหมื่นแล้วเนี่ยกูบอกเลย
ถูกต้อง
อ่ะ Happy birthday
โคตรคุ้มโอ้โห
โอ้ย happy birthday อีก โอ้ได้บอกอีก
อะไรอะ
โอ้โห นี่เซอร์ไพรส์อะเนี่ย
อะไรวะล่ะ
นี่ไม่ได้เตรียมนะเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้โห ดูดิ
บอกสปอร์ตเก่าเก็บ
รถก็ดูแลให้อย่างดี ดูมีบอกมาเซอร์ไพรส์อีก โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรมึงยังขนาดนี้เนี่ย จัดเต็ม อ่ะ ใส่เลย ไป <laughs> โอ้สุดว่ะ อ่ะ มาวันนี้เป็นเซลล์ครับ ส่งมอบรถ เดี๋ยวอธิบายการใช้งานให้มา อันนี้ก็เป็น T-Max นะครับ Yamaha T-Max ห้าสามศูนย์ เอส เอ็กซ์ นะครับ โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น ห้าหกศูนย์ นั่นเอง วิธีการใช้งานก็จะหน้าตาก็จะไม่เหมือนกับ ห้าหกศูนย์ หรือตัวปัจจุบัน โดยสิ้นเชิง ไมค์ยังเป็นไมค์อนาล็อกไมค์เข็มอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวดิจิตอลบอกรายละเอียดอยู่ตรงกลางนะฮะ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยสังเกตง่ายว่าตัว เอส เอ็กซ์ เนี่ยคือตัว standard ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นรหัสตัว ดี เอ็กซ์ ตัวนั้นจะมีชิวไฟฟ้า มี cruise control มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แต่ของเราไม่มี มันก็เลยไม่มีตรงนี้นะครับ โล่งๆ เบรกมืออะไรก็ระบบการใช้งานทุกอย่างยังเป็นเหมือน T-Max รุ่นปัจจุบันล่าสุดอยู่ แค่หน้าตามันก็จะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อ่ะ มาเริ่มกันก่อน วิธีเริ่มใช้งานรถนะครับ ปุ่มเปิดระบบไฟรถกับปุ่มสตาร์ทเป็นปุ่มเดียวกันนะสำหรับรุ่นนี้ กดตัวนี้หนึ่งครั้งครับ ดูหน้าจอนะ ปึ๊บ หน้าจอก็จะกวาดเข็มครับ เช็คระบบทุกอย่างนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ไฟทุกอย่างดับ ติดขึ้นแค่ เอ บี เอส อย่างเดียว พร้อมใช้งานนะครับ ขี่ไปเรื่อยความเร็วเริ่มเกิน สี่สิบ แล้ว เอ บี เอส ก็จะดับลงเอง แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันหน้าจอมีอะไรบ้าง ด้านซ้ายมือครับ เป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านขวาเป็นวัดรอบนะครับ สัญลักษณ์ เอ บี เอส สัญลักษณ์ตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะโชว์อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงกลางครับ สิ่งที่บอกนะครับ ก็จะมีระดับน้ำมันนี่ ระดับน้ำมันนะครับ ด้านขวาเป็นระดับความร้อนนะ ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโหมดต่างๆ ด้านบนจะเป็นโหมดขับขี่นะครับ ตอนนี้มันอยู่ S Mode ซึ่งตัวนี้จะมีสองโหมด เหมือนตัวปัจจุบันเลยนะ กดที่โหมดตัวนี้ง่ายๆ ปุ่มเดียวนะ จะมี T Mode นะครับ T Mode หรือ Town นั่นเองไว้ใช้ในเมืองนะครับ แล้วก็ S Mode ก็เป็นโหมดสปอร์ต รถก็จะแรงขึ้นนะครับ บิดเร้าใจมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงจะมีคำว่า Eco อยู่นี้นะครับ สังเกตดีๆ คำว่า Eco เนี่ย ในขณะที่เราขับขี่ในเครื่องยนต์ที่รอบเครื่องค่อนข้างนิ่ง ความเร็วค่อนข้างเอ่อสม่ำเสมอ สัญลักษณ์ Eco นี้จะสว่างขึ้นมา นั่นแปลว่ารถกำลังอยู่ในช่วงของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับ อีกสองบรรทัดก็จะมีอันนี้เนี่ย ไอเล้งเนี่ย หลักๆคือ เอ่อการคาดเดาระยะทางนะครับ ที่น้ำมันเหลือ น้ำมันเหลือแค่ไหนวิ่งได้กี่โลประมาณนั้นแหละนะ อันนี้น้ำมันเหลือขีดเดียวใช่ไหมมันก็เดาว่าน่าจะวิ่งสักประมาณสามสิบโลเนี่ยเอาไว้สำหรับกะระยะทางน้ำมันหมดได้นะครับ ด้านล่างเป็นทริปสองนะฮะ วิธีการเปลี่ยนทริปเปลี่ยนโหมดนะ เราก็จะมาใช้ตรงนี้ นะสังเกตประกาศด้านซ้ายเนี่ย ด้านบนจะเป็นคำว่าเมนู แล้วก็มีลูกศรบนล่างอยู่แค่นี้นะครับ มันจะไม่มีจอยสติ๊กเหมือนตัวใหม่ เราก็กดเมนูครับ กดคำว่าเมนู ค้างไว้นะ มันก็จะเข้าไปหน้าข้างในครับ มันจะมี traction control นะ แล้วก็มาใช้ลูกศรขึ้นลงเอา อ่า อันนี้คือย้อนย้อนกลับไปหน้าเมื่อกี้ นะ all reset ก็คือ reset เข้าโรงงานใหม่ทั้งหมดนะครับ นาฬิกามาตั้งตรงนี้ได้นะครับในนี้คือความสว่างหน้าจอก็ตั้งได้ อยากเวลาจะตั้งก็กดปุ่มเมนูเข้าไปนะ แล้วก็กดขึ้นกดลง ตามลูกศรมันได้เลยนะครับ อ่า ด้านล่าง อ่า นาฬิกา all reset return traction control maintenance ตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนครับ อันนี้ระยะของน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายไปนะครับ พันสี่ร้อยโล อ่า นี่สายพานเพิ่งเปลี่ยนไปอีก โอ้โห พันสี่ร้อยโลเหมือนกัน แล้วก็สายพานตัว เอ่อ อันนี้ตัวฟรีหมายความว่าเราสามารถตั้งระยะของอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง เราจะตั้งเป็นสายพานตัว เอ่อ ตัวใหญ่ก็ได้ หรือจะตั้งเป็น เอ่อ นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ที่ต้อง service อะไรเงี้ย อันนี้มาตั้งโหมดนี้ได้เลย นะ อันนี้หลักก็เอาไว้เปลี่ยนสายพาน อันนี้คือสายพาน สายพานที่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ ทุกสามหมื่นโลนะ เป็นสายพานตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวนอกตัวในนั่นเอง ออกไป อ่าออกไป unit นะครับก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งร้อยกิโลเมตรต้องใช้น้ำมันการวิ่งกี่ลิตรด้านล่างก็จะเป็นเอ่อกิโลเมตรต่อลิตรส่วนมากเราจะใช้โหมดนี้กันก็ตั้งไว้โหมดนี้นะครับ Display Change อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอว่าชอบแบบไหนหนึ่ง สอง สามนะครับก็เปลี่ยนได้ตามความชอบ เนี่ยรูเออมันอยู่ที่การเซตว่าเราต้องการให้หน้าที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นระยะทางรวมกับทริปหนึ่งเราก็เซตไว้แบบนี้นะฮะ อ่านี่หน้าที่สองหน้าที่สองมีอะไรมีระยะทางน้ำมันหมดกับทริปสอง เห็นไหมเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะตามตามไหนที่เราชอบว่าเราต้องการให้มันเป็นอะไรก็ลองไปเล่นดูเอา อ่ะมีสามหน้าทั้งหมดสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ลูกเล่นเยอะ อ่ะโอเคกลับมาที่เดิมละ อ่ะออก นี้ตั้งนาฬิกา ออก โอเคอ่ะ return ออกมาหน้าเดิมครับ วิธีการเปลี่ยน หน้าโหมดตัวนี้นะ ก็ กดลูกศรได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นหน้าแรกที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ระยะทางรวมรถคันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย โลนะครับด้านล่างก็เป็นทริปนะครับ อ่ะเลื่อนลูกศรลงมาเป็นหน้าที่สอง อันนี้เป็นหน้าที่สามก็จะเป็นทริปหนึ่งกับเอ่ออุณหภูมินะครับเป็นอุณหภูมิภายนอกนะอันนี้สามสี่องศาเราก็ไปตั้งได้ว่าเราต้องการเซตอะไรให้ให้มันโชว์อยู่ตรงไหนบ้างแต่ถ้าอยากเปลี่ยนหน้าจอก็ใช้แค่ลูกศรอันนี้ นะแต่ถ้าต้องการเข้าเมนูก็ค่อยมากดปุ่มเมนูค้างเนาะอ่ะด้านล่างมา ด้านล่างก็จะเป็นเปิดไฟเลี้ยวครับเหมือนรถปกติซ้ายขวานะครับ แล้วก็แตร อันนี้ก็จะเป็น parking brake เบรกมือนะครับเหมือนตัวใหม่เลย หลายๆคนไม่รู้ว่า T-Max นะครับมีเบรกมือด้านหลังตัวนี้ นะอันนี้เรียกว่าเบรกมือเหมือนเบรกตัว P ของรถยนต์เลยนะครับเอาไว้สำหรับล็อกล้อเวลาเราไปจอดรถทางชันทางอะไรก็ตามไม่ต้องการให้รถไหลแต่ผมใช้บ่อยนะเหมือนจะไม่ได้ใช้แต่ใช้บ่อยนะตอนติดไฟแดงอ่ะแล้วเราเท้าลงได้ข้างเดียวใช่ไหมแล้วรถมันชอบไหลอ่ะก็ล็อกตัวนี้เลยจบง่ายดีนะครับอ่ะถัดมาด้านขวา สวิตช์ off run เอาไว้ปิดเปิดเครื่องยนต์การปิดเปิดเครื่องยนต์ได้โหมดบอกไปแล้วนะครับมีสองโหมดไฟฉุกเฉินนะครับอันนี้เป็นทั้งปุ่มเปิดระบบไฟรถและก็ปุ่มสตาร์ทเครื่องถ้าต้องการสตาร์ทเครื่องก็ กำเบรกข้างใดข้างหนึ่งนะครับแล้วกดค้าง นะ ถ้าต้อง ถ้าต้องการดับเครื่อง นะมีสองวิธี เราจะปิด off เลยก็ได้เพื่อให้หน้าจอปิดไปด้วยแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้หน้าจอปิดเราสามารถใช้ปุ่ม off run ตัวนี้ได้ ก็ดับเครื่องแต่หน้าจอยังติดอยู่แต่ถ้าเราต้องการปิดหน้าจอไปเลยกดปุ่ม off ตัวนี้ หน้าจอก็จะปิดไปเลย นะครับ อ่ะถัดมาตรงนี้ มีสองปุ่ม มีปุ่มเปิดเบาะปุ่มเปิดถังน้ำมันนะครับ เนี่ยปุ่มเปิดถังน้ำมันก็สามารถกดได้เลย นะถังน้ำมันจะมีตัวล็อกในตัวนะครับ จะมีแบบนี้ พอต้องการเปิดก็กดเข้ามาแล้วค่อยหมุนนะ แต่พอบิด บิดเก็บให้บิดจนกว่ามันจะเด้งออกมาแบบนี้ อ่าเนี่ยทำแล้วล็อกดีแล้ว นะ ส่วนนี้ปุ่มเปิดเบาะ ปุ่มเปิดเบาะปึ๊ก แล้วก็กดยกขึ้นเลย ซึ่งเบาะ T-Max กว้างสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ทุกประเภทนะครับ ให้ คว่ำเบาะลง เอ้ยคว่ำหมวกลงนะ คว่ำหรือหงายขึ้นวะ หงายขึ้นเออ
ง่าย
หงายขึ้นนะ แล้วก็สังเกตว่า เบาะนะครับ ตัวยกเบาะจะมีโช้คสองตัวด้วยเพื่อความ smooth นุ่มนวลของตัวเบาะ มีที่เก็บ เครื่องมือด้วยตรงนี้นะครับ มีไฟใต้เบาะนี่เห็นไหม นะครับ เก็บของได้เยอะเก็บหมวกกันน็อกได้ด้วยนะ อ่ะก็จะอ่ะเก๊ด้านข้าง เก๊ด้านข้าง วิธีการเปิดก็คือกดสวิตช์เข้าไป แล้วก็สไลด์ออกมาแต่ว่ารถต้องเปิดระบบด้วย เอ
อ๋อ
อ นะ
ลวงตั้งนาน
อันนี้ก็เก็บมีที่ชาร์จแบตเห็นไหมแถมที่ชาร์จแบตให้ด้วย เสียบสายชาร์จแบตได้เลย ความกว้างก็นี่ เอาเข้าได้ประมาณครึ่งแขน เอาง่ายๆคือโทรศัพท์ใส่ได้สบายนะ วิธีการเก็บก็ดันเข้าไปให้มันดังกึกนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะวิธีการ ล็อกคอรถนะครับหักแฮนด์มาทางซ้ายสุดเหมือนรถปกติได้เลยนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มขวานะครับ ตัวนี้หนึ่งทีหลังจากที่เราปิดหน้าจอแล้วนะ ปึ๊บมันจะดังติดนี่ อันนี้คือล็อกแล้ว
อ่า โอเค
นะ อันเนี้ยคือทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะ ถ้าเราล็อกคอรถเนี่ยนะครับ ขาตั้งคู่เนี่ย ถ้าเราตั้งไว้อย่างเงี้ย มันจะล็อกขาตั้งคู่ด้วยนะเนี่ยเอาลงไม่ได้นะ
อืม
เนี่ย เอาลงไม่ได้นะเห็นปะฉะนั้นเนี่ยคนจะยกรถเราต้องยกอย่างเดียว ไม่สามารถเอารถมาแล้วคือไม่สามารถถีบคอให้มันปลดล็อกแล้วเข็นรถได้ เนี่ยต้อง เห็นปะมันล็อกขาตั้งคู่ด้วยนะเห็นปะเนี่ยดันไม่มา ดังนั้น หลายๆคนอาจจะไม่รู้ T-Max ระบบเป็นแบบนี้นะ ความปลอดภัยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาปลดล็อก กดปุ่มเปิดรถเลยง่าย ๆ นี่เลย นะ หายแล้วคอหายแล้ว แล้วก็สามารถอ่ะดู แล้วก็สามารถเอาขาตั้งคู่ลงได้ละ นะเออจากนั้นถ้าไปจอดแล้วรู้สึกว่าเป็นที่ลับตาคนป้องกันการขโมยให้จอดขาตั้งคู่ไปเลยครับ แล้วก็ล็อกคอรถด้วย มันจะได้ล็อกขาตั้งคู่ด้วยนะ อ่ะประมาณนี้ มีคำถามไหมครับ คุณเจ้าของรถคันใหม่
กำลังตื่นเต้นอยู่พี่
ตื่นเต้นอยู่นะอ่าโอเคงั้นหมด
ใช่เพราะรถ
หมดบทกูแล้วอ่ะนี่เลยครับเจ้าของรถคันใหม่ทุกคน
สวัสดีครับผม
ตากล้องของเรานั่นเองนะฮะ วันนี้อยู่กับเซลอัพนี่เป็นเซลอัพแล้ว
อ่าวันนี้ก็
เป็นเซลล์ประจำ
ได้
yamaha แล้ว
ได้สานฝันตัวเองสักที
สานฝันเลยเหรอ
ใช่เพราะว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเล็งไว้มานานมากเพราะว่าได้ลองขี่แต่รุ่นใหม่ๆแต่ยังไม่เคยขี่ตัวนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตัวนี้การขับขี่เป็นยังไง
เออ คือใจชอบ T-Max อยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับใจคือตอนแรกก็ไม่ไม่ได้มองพี่แต่พอขี่ไปเรื่อยๆอ่ะรู้ว่ามันเป็นรถที่แบบดีมากๆอะไรเงี้ยแต่ราคามัน
ยิ่งขี่ยิ่งชอบ
ได้
แต่ราคามัน
แต่ราคามันสูงมาก
อ่า
จับต้องได้ยาก
อืม
เพราะผ่อนแพงนะครับ
อืม
ใช่ครับก็มันเกินความจำเป็นเพราะเราก็ได้ขี่มันทุกวันอยู่แล้ว
แต่พอวันนี้ แต่ก็ขยับมาจาก X-Max
ใช่
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนจาก X-Max มาใช้ T-Max อ่ะ
ผมรู้สึกว่า ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ละเพราะว่าใช่เราชีวิตเราอยากสบายขึ้นอยากเพราะที่เพราะ
อยู่ไม่ได้ละ
XMAX ผมอะไปทำเครื่องทำข้าง open
เออ
ทำโช้คทำเบรกทำอะไรเงี้ยมันก็ยังเบรกไม่ดีเท่าเดิมๆของ T-Max
ต่อให้ทำเครื่องมาก็แล้ว ต่อให้ทำโช้คก็แล้วช่วงล่างอะไรก็แล้ว เปลี่ยนยางก็แล้ว
ใช่
ก็ยังสู้ช่วงล่าง T-Max ไม่ได้ความแรงก็ยังสู้
ใช่บอกเลยว่าช่วงล่าง T-Max ที่พี่แดงเคยบอกมาว่ามันเทพอะเทพจริงครับ
T-Max ไม่ได้ นะ
ใช่
พอได้ขี่จะได้รู้
ไม่ว่าจะเป็น gen ไหนผมขี่มันก็เทพหมด
อ่านะ นี่ขนาดปี สองพันสิบเจ็ด นะ นี่ขนาดเป็นโฉมเมื่อโฉมเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว แปด ปีที่แล้วนะทุกคน ช่วงล่างก็ยังพูดได้ว่า
เทพมาก
ที่สุดก็ยังเทพอยู่นะครับ คนใช้ T-Max เท่านั้นถึงจะรู้
ใช่ครับ
อ่ะแล้วได้ลองขี่ยังหลังจาก X-Max เปลี่ยนมาเป็น T-Max คันนี้ได้ลองขี่คันนี้ยัง
ลองมาแล้วพี่รอบหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
โอ้เบรกนี่แบบ smooth มากแบบเอาอยู่เลยครับพี่
เออ
ใช่เพราะว่า XMAX ผมเบรกไม่อยู่อ่ะกลัวโก่งๆหน่อยถ้าเบรก
เออ อันนี้รู้สึกว่าเบรกมั่นใจขึ้น
เบรกมั่นใจขึ้น
เบรกดีขึ้น
ใช่แล้วจุดจุดศูนย์ถ่วงมันดีมาก
ความแรงเป็นไงบ้าง ความแรงเป็นไงบ้าง
ความแรงก็แตกต่างอย่างชัดเจนขนาดผมทำข้าง open มาก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความอืดหรือว่าเราชินกับมันด้วย
เออ เออ อืม
แต่ขนาดเราผมมาขี่ตัวเนี้ยเดิมๆมันก็ยังแรงกว่าเยอะมากๆ
เออเออ นะ แล้วทีนี้ช่วงล่างเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
จุดศูนย์ถ่วงมันค่อนข้างที่จะดีครับการพลิกตัวกับรถการ
อ่า
เฉรถไปเฉรถมาผมว่าใช่มันดีมากแบบ balance มันดี
พับรถง่าย อืมทรงตัวง่ายขึ้นด้วยทั้งนั้นที่รถใหญ่กว่าหนักกว่า
ใช่ ถูกต้อง
นะ
หนักแค่ตอนเข็นแค่นั้นเลย
อืม
พอรถออกตัวปุ๊บเบาหมด
อ่า
ใช่ครับ
แล้วช่วงล่างเวลาเจอเนินเจออะไรกระทงกระแทกเป็นไงบ้าง
โอ้มันแบบมันผมว่ามันค่อนข้างที่จะ smooth มาก
อืม
ใช่ครับโซ
นี่ช่วงล่างเดิมมันเนี่ย
โซฟาซิ่งของจริง
อืม
อืม
อ่ะเป็นไงหลังจากที่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเปรียบเทียบจาก X-Max ขยับขึ้นมาแล้วสรุปเลยว่าคุ้มไม่คุ้ม
คุ้มมากๆครับ
รู้สึกไงบ้าง
ผมว่าเออ
รู้สึกคิดถูกไหม
ได้ทำตามฝันละผมรู้สึกว่าตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะขาย
เออ
XMAX ไปก็เสียใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราใช้งานมันทุกวัน
อืม เสียดายเนาะอืม
ใช่ครับแต่พอมาได้ลอง T-Max ทุกวันแล้วผมว่าก็รู้สึกว่า
เออ เสียดายก็เสียดายวะ
เออปล่อยมันไป
<laughs> ถ้าไม่ได้ขี่ T-Max อาจจะเสียดายกว่าก็ได้เออ
ถูก ถูกต้องพี่
นะ
แล้วรถมันก็อันนี้ก็ต้องต้องพูดพูดเลยว่าผมซื้อต่อพี่แดง
เออ
ในราคาที่แบบดีมากๆ
เออ
พี่แดงก็แบ่งปันให้น้องตลอด
สานฝัน
สานฝันให้น้องตลอด
สานฝันให้
ใช่ครับ
ก็ดีใจด้วย เพราะว่ายินดีมากๆที่จะได้มาขับ T-Max ด้วยกันนะ จาก อาร์ ซิก อาร์ วัน สู่ T-Max ด้วยกัน
ด้วยกัน
นะ
ดีใจมาก
ไว้ไปขี่รถเล่นด้วยกัน แล้วก็ขอให้ใช้งาน
ได้
อย่างมีความสุข
ครับ
ขอให้เอาไปสร้างเงินสร้างทองทำให้ชีวิตตัวเองมั่งคั่งดีขึ้น
ครับผม
หาเงินหาทอง ร่ำรวยร่ำรวยเจริญในอาชีพการงานและชีวิตต่อไปในอนาคต
ครับ
สาธุ
ครับ
อ่ะโอเคทุกคน
ไว้เจอกันในทริปผมจะกลับมาทำช่องต่อผมกลับละ
แน่อ่า เริ่มได้รถใหม่ เริ่มกลับมาทำทำช่องแล้วทุกคน อ่ะแปะช่องให้หน่อย แปะช่องไว้ให้หน่อยอ่ะใครไปติดตามกัน
ติด ติดอัปเปอร์คัตนะครับ
Street Uppercut นะครับ ยิ่งตอนนี้ใครอยากดูรายละเอียดของรถ Yamaha ทุกรุ่นทุกตัวที่เป็น Big Bike ตอนนี้อัพสามารถรีวิวได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเต็มที่เลย ตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างรถในการ test drive พร้อมสำหรับการรีวิวหมด
ครับ
งั้นสนใจรถ Yamaha Big Bike ติดต่อเซลอัพได้เลยโดยตรงนะครับ
เซลแบงก็ได้
อ่าเซลอัพเซลแบงค์ที่เดิมได้เลยของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลอัพและ Yamaha T-Max เอส เอ็กซ์ นะครับ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หล่อจริงๆ โอ้โห ดูพาดูรอบรถหน่อยทุกคน ท่อ akrapovic นะครับและท้าย ห้าหกศูนย์ แล้ว โคตรหล่อท้ายสั้นด้วย ท้ายสั้นตัวแต่งนะครับ สุดท้าย สุดท้ายรถเป็นของตัว ห้าหกศูนย์ แล้ว แหลมๆเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับ ชิวสั้นด้านหน้าทรงสปอร์ตเบิกศูนย์เช่นกันนะโห อย่างหล่อ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ